เราจะมาแนะนำบริการรับเติมเงินมือถือนะครับ ที่ใช้งานง่ายและสะดวกสบายกว่าเดิมนะครับ สามารถเติมวันเติมโปรเสริมได้เลยนะครับ มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมปรัชญานะครับจาก PayPoint Service ร้านสารพัดบริการครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบเติมเงินมือถือนะครับ ผมจะแนะนำผ่านมือถือนะครับ ซึ่งใช้งานง่ายกว่าคอมพิวเตอร์ครับ ระบบเติมเงินมือถือนะครับ จะอยู่ในหน้าหลักนะครับของระบบส่งของนะครับ จะเขียนว่าเติมเงินมือถือครับ เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราใส่ username password นะครับ ที่ระบบเป็นคนสร้างขึ้นมาให้นะครับ การตั้งรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ทางผมจะเป็นคนสร้างให้นะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับ จะเจอหน้านี้นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำกันนะครับ คือเติมเงินเข้าระบบนะครับ หลังจากเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาที่แจ้งการโอนเงินครับ แจ้งการโอนมาเลยครับ บัญชีนี้นะครับ ก็ใส่เข้ามา ใส่เวลาให้ถูกต้องนะครับ การเติมเงินทุกครั้งนะครับ ส่งสลิปให้แอดมินเราตรวจด้วยนะครับ ขอสักพักหนึ่งนะครับ เงินก็จะเข้ามานะครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักนะครับ เมนูเราใช้เพียงเมนูเดียวเลยนะครับ เติมเงินมือถือแบบไม่เลือกเครือข่ายครับ กดเติมเงินมือถือครับ พิมพ์เบอร์ลงไปเลยนะครับ ค้นหาครับ ระบบก็จะไปค้นหาให้เราเลยนะครับ ว่าเติมเท่าไหร่ ระบบ dtac นะครับ เติมเงินเข้าไป10 บาทนะครับ สังเกตเห็นว่านะครับ ระบบจะหัก ไปเพียงราคาทุนเท่านั้นนะครับ ลูกค้าได้เงินเต็มจำนวนนะครับ กดทำรายการครับ ตกลงครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็ส่งข้อมูลมาด้านล่างตรงนี้นะครับ เงินก็จะเข้ามือถือลูกค้าเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ ส่วนการซื้อโปรเสริมนะครับ เลือกเติมเงินมือถือแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอนะครับ คลิกด้านบนครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าโปรเสริมต่างๆนะครับ เช่นโปรเสริม AIS นะครับ คลิกเข้ามาครับ การเติมโปรเสริมนะครับ การเติมโปรเสริมนะครับ เติมแล้วคืนเงินไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายการให้เติม แบบนี้เลยครับ แล้วกดเติมเงินเหมือนเดิม เหมือนแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เลือกเข้ามาปุ๊บ เราจะแบบไหนครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลือก ตามที่ระบบแจ้งด้านบนครับ ว่าจำนวนเท่านี้ ได้โปรอะไรไปเห็นไหมครับ ตรงกันเลยนะครับ199 บาทนะครับ1กิก30 วันนะครับ ก็เลือกด้านล่างเห็นไหมครับ การเติมเงินมือถือนะครับ ก็มีส่วนลดจากระบบอยู่แล้วนะครับ เท่านี้นะครับ เป็นไงครับ ใช้งานไม่ยากเนาะแล้วถ้าเราจะกลับไปหน้าหลักเรานะครับ ไปที่เมนูครับ แฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ไปรษณีย์ครับ ระบบก็จะกลับเข้ามาที่โปรแกรมไปรษณีย์ของเราครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อถามนะครับ มีข้อสงสัยด้านใดนะครับ ผมและทีมงานพร้อมตอบทุกคำถามนะครับ ผมฝากเบอร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ